มาทำอะไรกันครับ
วันนี้เรามาทำอะไรครับวันนี้
นี่ อันนี้คือผลงานที่เราทำกันมานะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ แมงมัน
แมงมันนะแมงมัน
เราเพาะแมงมันนะภาคเหนือ
ใช่
นี่ครับ มาดู นี่ครับเดี๋ยวให้ดูครับ
โอ้โห เป็นไงครับ เป็นไง
ย้อนแสงนี่ครับไข่แมงมันนะครับ ตัวนี้
ไข่แมงมันนะไข่แมงมัน
นี่ครับ อันนี้คือไข่เนี่ยเขาจะไข่เรื่อยๆนะครับ แล้วเขาจะเอา ไอ้มดงานนะครับ พอมดงานออกมาเนี่ย พอเริ่มเห็นมดงานเนี่ย ผมจะเริ่มเอาลงนะครับ
ลงแล้วนะ
นี่ครับ วิธีการเอาลงนะครับ เราก็ขุดหลุมลงไปนะครับ ลึกประมาณสัก เกือบเกือบห้าสิบเซนนะครับ
เกือบห้าสิบเซน
นะครับ แล้วก็ เราก็จะดูนะครับ นี่ อันนี้คือ อันนี้คือ ชุดที่ที่พร้อมแล้วนะครับ จะมีมดงานนะครับ
นี่
นี่จะมีมดงานนะครับ
จะมีมดงาน
มือถือ ไม่ค่อยโฟกัสเลย เปิดแสงไว้นี่เอง
เปิด
นี่ครับ นี่ นี่พอเขาจะไข่ตรงใต้ฐาน ของไอ้แก้วนะครับ นี่เราผมจะใช้วิธีการเจาะอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อให้เขาออกมาหาอาหารนะครับ แล้วก็เจาะด้านข้างนะครับ นี่ครับจะเจาะด้านข้างอย่างนี้อ่ะถือ นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ
จะทำให้ดูนะ
อันนี้ผมเจาะ เจาะตรงตูดออกไปแล้วนะ นี่นะ ตอนนี้ผมจะเจาะด้านข้างนะ เจาะอย่างนี้นะ นี่
นี่
เจาะด้านข้างให้เขาสามารถออกมาหากินได้นะ
ไอ้เหี้ย
นี่ แล้วก็ เราก็จะเจาะประมาณสองรูนั้นด้านข้าง ว่ากรีดใช้คัตเตอร์กรีดนะครับ นี่ นี่ครับกรีดไป
หยิบไป
นี่นะกรีด ไม่ต้องไปเสียดายนะครับไอ้กระป๋อง เดี๋ยวเราซื้อใหม่ครับเพาะชุดทางต่อไปนะแล้วก็
อือฮึ
ที่เราทำแบบนี้คือเราไม่อยากจะ เทโดยตรงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตัว เดี๋ยวตัวไข่แมงมันนะครับกับไอตัวมดงานของเขาที่อยู่ข้างในครับเขาตกใจแล้วก็นางพญาเขาตกใจนะครับเขาจะไม่ไม่ไข่นะครับ เราพยายามจะไม่ไม่ไปกวนเขานะครับ นี่ผมจะใส่ไปทั้งกระป๋องนะครับ
ใส่ไปกระป๋องนะ
ก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ
ใส่แล้วนะ
ใส่ลงไป เสร็จปุ๊บนะครับ